ถ้าเกิดทีมแมนซิตี้แพ้ผมยอมใส่เสื้อแมนยู10 คลิป
10 คลิป
10 คลิปแล้วเวลาเปิดคลิปเสร็จแล้วพูดว่าแมนยูทีมรักอย่างนี้เลยคิดว่าคู่นี้ชิงใครจะชนะ
แมนยู
เฮ้ย
ไม่มีทางชนะ
แมนซิตี้ละกัน
แมนซิตี้ดีกว่า
แมนยูก็ได้ 7-0
เดเคอาปัดทะลุซองบอลแสกหน้าเข้า
เอางี้แมนยูได้1ลูกคืออะไร
ไม่จุดโทษก็พุ่งล้ม อะไร
แล้วกันเข้าประตูตัวเอง
ใช่ใช่
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นครับมันถึงสักทีแล้วครับที่ต้องรู้แล้วว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนคือวันนี้ผมจะทำคลิปคู่ชิง FA ครับแมนซิตี้เจอกับทีมที่แบบว่าอยู่แบบว่าระดับแบบว่าไม่เคยได้แชมป์อะไรช่วงนี้เลย
ต้องพูดอย่างนี้แมนซิตี้เรือประมงเล็กๆเรือประมง
อะไร อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเจออะไร
เจอกับทีมที่โคตรยิ่งใหญ่แมนยูไนเต็ด
เจอกับแมนยูนี่ครับนี่ครับแมนซิตี้เจอกับแมนยูชิงแชมป์ FA ครับวันที่ 3 ที่จะถึงใครจะเป็นแชมป์แบบว่าคือแมนซิตี้พูดง่ายแล้วตอนนี้มันเป็นแชมป์แบบว่าพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วแล้วปีนี้เขาจะบอกว่า triple แชมป์
เฮ้ย
triple แชมป์
แมนยูอ่ะมันจะเล่นเพื่อแบบว่ามึงต้องไม่ได้3แชมป์
อะไร นะเอางี้ผมเลยจะมาทำคลิปกันถามทีมงานในออฟฟิศว่าคู่นี้ชิงกันคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะก่อนจะไปถามว่าอยากมีอะไรเล็กๆน้อยๆแบบว่าท้ากันหน่อยสิ
ว่า
ผมมีข้อเสนอมาถ้าเกิดทีมแมนซิตี้แพ้ผมยอมใส่เสื้อแมนยู10 คลิป
10 คลิป
10 คลิปแล้วเวลาเปิดคลิปเสร็จแล้วพูดว่าแมนยูทีมรักอย่างนี้เลย10 คลิปนี่มันอยู่ตลอดนะแค่30 วันพื้นๆไปแล้วพี่เอ็มล่ะ
เอาเหมือนกัน
แต่ ผมเสียสละไม่ต้องใส่เสื้อแมนซิตี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า
10 คลิปเลยวะ เดี๋ยวใส่แมนซิตี้มันดูดีกว่า
ไม่ได้
แต่ไม่เอาทีมรัก
ทีมรัก
ลิเวอร์พูลเพื่อนรักด้วยได้เหรอ
ไม่ได้ทีมรักแค่10 คลิป
เอาดิเอามา
ได้
พี่ไม่พี่มั่นใจเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบอลนัดเดียว บอลนัดเดียวมันออกหน้าไหนก็ได้
ไม่มีเย้าเยือน
บอลนัดเดียวมันออกหน้าไหนก็ได้
นัดเดียวจบ อาจจะทายสกอร์กันผมคิดว่าเอาพื้นๆ 4-1
โอ้ยเดี๋ยวมันมือตรงไหนวะ4-1 4-1มึงยิงกูเป็นเรอัลมาดริดเลยสัส
ผมคิดไว้ จริงๆ 4-1
2-1แมนยูชนะเหมือนเดิม
ล่ะ
2-1แมนยูชนะ
ทดเวลาบาดเจ็บหรือไม่ยิงชนะช่วงทดเวลา พี่คิดเอาไว้แต่วันจริงอ่ะ 4-1 4-1 4-1 2-1 นะ
2-1พี่ว่า 2-1
เดี๋ยวไปถามแฟนคลับหรือว่าไปถามแฟนบอลก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนของสองทีมนี้ว่าทีมไหนจะได้แชมป์แล้วคนที่ทายอยากให้บอกสกอร์
แฟนบอล โอเค
และบอกทีมชนะใครทายถูกผมจะมีเสื้อ เสื้อเป็นของแบบว่าเขาเรียกว่า
ทีมที่ชนะ
ของทีมที่ชนะแล้วเป็นของลีกปัจจุบันเขาเรียกว่า
ปีปัจจุบัน
เพิ่งออกมาเพราะว่ามันเพิ่งเตะไป ไม่ถึงอาทิตย์
นัดสุดท้ายมันเพิ่งจบไปตอนนี้ก็หลายๆทีมเริ่มปล่อยเสื้อออกมาแล้ว
แล้วทุกคนอาจจะรู้เอ้ยคุณซื้อคุณเอาเสื้อมาไหนคือตอนนี้อาลีเขารับมาหมดเลย
ใช่
คือมีของทีมใหม่แบบเยอะมาก
เขาเร็วมากนะ
ใช่
พี่ดูคือแม่งเตะตอนคืน
นัดสุดท้ายยังไม่เตะเลย
ใช่เตะเขามีแล้ว
เขามีเสื้อใหม่แล้วก็ใครสนใจสามารถไปซื้อเสื้อที่อาลีได้นะผมจะให้แฟนคลับฟุตบอลในทีมงาน My Mate อ่ะทายถ้าเกิดใครทายถูกก็ได้เสื้อทีมฟุตบอลไปเลยไปอย่าดูกันเพียงมาเลยตอนนี้ครับมาถามแบงก์ก่อนเลยคนแรก แมนยูแมนซิตี้
ถ้าให้ชอบหรือว่าให้ใครแข่งกัน
ให้เดาหรือว่าให้ชอบแล้วแต่แบงค์ได้เลยแล้วแต่แบงค์เลย
ผมถ้าผมชอบแมนยู
เราคิดว่าใครชนะ
ฮะ
คิดว่าใครชนะ
ตอบ
นัดชิงนัดชิงใครจะชนะ
แมนซิตี้ชนะ
ไอ้แบงค์
ชิง FA ครับ
นัดชิงโอ้โหนัดชิงนะบอลนัดเดียว
แมนยูไม่มีถ้วยสักใบเลยตอนนี้
มี
มีอะไรวะ
ตัวมิกกี้เมาส์
ไม่ใช่คาราบาวครับมีคาราบาวครับมีแค่ถ้วยเดียวแต่ถ้วยเล็ก โอเคให้ทายว่าใครชนะบอกผลด้วย
คุณชอบแมนซิตี้ใช่ไหม
ผมแมนซิตี้อยู่แล้วแมนซิตี้อยู่แล้วกิดเรียกมานี่เรียกใบวิ่งออกจิ้ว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 เลย
อะไร
เราเคยลงเรือลำเดียวกันแล้ว
รอบนี้ก็
แมนยูชนะอะไร
เอาน้อยๆหน่อยสัก 2-1
แบงค์ทาย 2-1 ถ้าเกิดทายถูก ได้เสื้อบอลเลย
ใช่เหรอ
มีได้เสื้อบอลด้วยเดี๋ยวถามต่อไปจูเนียร์คิดว่าคู่นี้ชิงใครจะชนะ
แมนยู
เฮ้ย
ไม่มีทางชนะ
เยี่ยมเยี่ยม
แมนซิตี้ 4-1
โอ้โหเนี่ย
เหมือนมันรู้พี่ก็ทาย 4-1 เหมือนกันถ้าเกิดออกสกอร์ 4-1 จูเนียร์ทายทีมจูเนียร์ทายครั้งแรกก็จะได้เสื้อแมนซิตี้ไปเลยเฮ้ยชนะ 4-1 นะจูน
ดูบอลนะ
จูนนั่งทำไมแมนยูแมนซิตี้คิดว่าใครชนะ
ดูฟอร์มดี
เฮ้ยดีเดี๋ยวพี่บอกก่อนตอนนี้แมนยูอ่ะ จาก
ที่3
จากอันดับ7จากอันดับ7ปีที่แล้วปีนี้อันดับ3 ได้ถ้วยหนึ่งถ้วย
แต่ แมนซิตี้ได้แชมป์อันดับหนึ่ง
เหรอ งั้นเอาแมนซี
โอเคสกอร์ทายสกอร์ทายสกอร์
3-0
อู้ 3-0 นะโอเคถ้าเกิดจูนายถูกได้เสื้อเหมือนกันแมนซิตี้ไม่ผิดหวัง
อ้าวหนูจะ
มีทั้งหล่อมีทั้งเก่งมีทั้งรวยทุกอย่าง
รอไปได้
รวยด้วย
เจนนี่แบ็คพิงค์ใส่เสื้อแมนยู
เออ
เขาแฟนแมนยู
เขาไม่ได้ยอมเจนนี่
เอางี้พ่อหนูเชียร์แมนยูหนูเชียร์แมนยู
สกอร์อะไร
2-0
โอ้ย 2-0โอเคไปห้องนี้สูสีนะห้องนี้ 2-2ห้องนี้ 2-2โอเคไปอย่าไปเจอน้ำมูลครับเดี๋ยวมาถามแฟนฟุตบอลอีกทีมหนึ่งครับมา
ครับ
เองเชียร์ทีมอะไรนะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแต่ไม่เป็นแต่ตอนนี้คือ แมนซิตี้กับแมนยูชิงกันบอล FA ครับเองว่าใครชนะ
แมนซิตี้กับแมนยูพี่ยังถามผมอีก
ไม่แล้วแต่
อะไร
ส่วนตัว
ทีมมึง
แล้วแต่
มันไม่เกี่ยวว่าชิงหรือไม่ชิง
ทีมมึงไปเล่นยูโรปา
เกี่ยวไม่เกี่ยวกันเลย
โอเคมึงทายว่าใครชนะ
โอ้ ให้ทายแบบละเอียดหรือลง detail ไหมหรือว่า
ไม่ต้องลงไม่เอาแค่ธรรมดาพอ
แมนซิตี้
แมนซิตี้ชนะเท่าไหร่
ต่ำ3 3-1
3-1แมนซิตี้ชนะ 3-1
ใช่
ถ้าเกิดทายถูก
เอาละเอียดกว่านั้นไหมเอาเดอะบรอยยิงไป2เดกอาปัดทะลุซองบอลแสกหน้าเข้า
เอางี้แมนยูได้1ลูกคืออะไร
ฮะ
แมนยูได้1ลูก
ไม่จุดโทษก็พุ่งล้มอะไร
แล้วกันเข้าประตูตัวเอง
ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
ทีมึงไปเล่นอยู่โลปา
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กูไป 7-0
7-0น่ะคุณลืมประวัติศาสตร์ไปได้ไง
ขึ้นมาได้ 7-0โอเคเอาให้ทายแมนยูแมนซิตี้ใครชนะ
วันนัดเดียว
นี่ว่ายังไงก็แมนซีว่ะเขาตัวเขาแน่นกว่าเยอะ
ดีใช่
ตัวเขาแน่นกว่าเยอะ
การวางระบบเพิ่งได้แชมป์ใหม่แล้วปีนี้ชิง triple แชมป์3แชมป์
ไม่ปล่อยให้หลุด
เดี๋ยวผมบอกข้อมูลวันที่3เนี่ยเตะชิง FA วันที่6ต้องชิง UCL นะไม่เก็บตัวหรอกเจออินเตอร์นะ
ไม่ ไม่ต่อให้ตัวไหนลงเจอแมนยูก็ชนะ
จริง
ทายสกอร์เท่าไหร่
2-1
2-1เป็นคนไทย
2-1พี่ทายแต่ว่าอันนี้แพ้
โอเค
แมนซิตี้ชนะไง
ทายแมนซิตี้ชนะ 2-1 เชษดูบอลอยู่แล้วเพราะเชษเป็นแฟนของเชลซี
ใช่เชลซี
โอเคอยากให้
4-1 4-1 4-1 4-1 4-1
แมนยูกับแมนซิตี้ชิงแชมป์ FA ครับใครชนะ
โอ้อันนี้เดาไม่ยากนะผมว่าแมนซิตี้ชัวร์ สกอร์ไหมเอาสกอร์
สกอร์
ผมว่า 3-0 อ่ะ3 เม็ด
โอ้ยเดี๋ยวเชษ
แมนซิตี้
กี่ศูนย์สกอร์
2-0 พอสงสารเขา
แมนยู
สกอร์
2-0
แมนยูอยู่แล้วครับแล้วใครจะเชียร์ให้แมนยูแพ้ล่ะ 2-1 ไป
แมนซิตี้อ่ะ 3-0
แมนซิตี้ไป 2-1
แมนยู 3-0
แมนซิตี้ครับ 4-3
แมนซิตี้แล้วกัน 4-0 ไหม
แมนซิตี้ละกัน 3-1 ละกันแมนซิตี้ดีกว่า 9-0
แมนยูก็ได้ 7-0
คิดว่าแมนยูเพราะว่าพ่อเชียร์แมนยู 10-2
ใครเชียร์แมนซีบ้างนะ
เกือบ
ทั้งตัว
แมนยูนี่น้อยมีแต่พี่เอ็ม
แมนยูน้อยเหรอ ไปแมนยูเลยแมนยู 7-0 แน่นอน
แมนยูดิ 3-0 ไปชนะแบบเจ็บใจ
ย้อนถามฟินดีกว่าว่าแมนยูแมนซิตี้
ผมว่าแมนซิตี้แต่ว่าไม่น่าชนะขาดเพราะว่าเดี๋ยวซิตี้มันต้องไปเตะอีกนัดหนึ่งใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเน้น UCL มากกว่าเพราะไม่เคยได้ผมว่าน่าชนะเฉือนๆสักแบบ 3-2 แบบนำ 2-0 โดนตี 2-1 หรือ 2 เท่าแล้วให้แบบแซงชนะ
พี่คิดว่ามันไม่น่าปลดตัวนักเตะแต่มันน่าจะนักเตะที่แบบว่าตัวมันคือนักเตะมันทดแทนกันได้หมด
ใช่
มันน่าจะเอาแบบว่าชุด2ลง
เควินเดอบรอยไม่ได้ลงกุนโดกันลงแทน
คือผมไม่ได้เนี่ยนะผมแค่รู้สึกว่าซิตี้ส่งใครลงโหดหมดแต่ว่านักเตะที่ลงไปเล่นอ่ะเขาจะ save ตัวเองไม่ให้เจ็บเพื่อที่จะได้ไป UCL
ฮาแลนด์ไม่ได้ลงฮูเลียนอัลวาเรสลงแทน
อุ้ยเดี๋ยวรู้จักอัลวาเรสอ่ะอัลวาเรส
3 เม็ดเลยยิงใครบ้างนะยิงก็โดนอ่ะ3 เม็ดยิงมาลีก3 เม็ดอ่ะ
ยิงบอลลีก
ใช่บอลลีกอ่ะโอเคก็นั่นแหละก็ทุกคนที่เป็นแฟนบอลก็ลองทายดูว่าทีมไหนชนะแล้วสกอร์เท่าไหร่นะผมก็จะมาทำคลิปแบบสนุกสนุกให้ทุกคนได้ดูอีกเอ็มได้ใส่เสื้อแบบว่าลิเวอร์พูลแล้วทีมรัก
นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ทีม
เอาแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะอะไรกันแล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูร้านขายเสื้อเพราะว่าเสื้อปีใหม่หลายทีมมา
ใช่
หลายคนคงอยากเห็นว่าเอ้ยมันปรับเปลี่ยนเป็นอะไรบ้าง
ใช่ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ใช่
10 คลิป
ต้องไปซื้อเสื้อแมนยูแมนยูชนะ
สมมติต้องไปหาเสื้อแมนซิตี้แล้วก็ต้องไปหาเสื้อของไอ้ลิเวอร์พูลให้พีเอ็มใส่โอ้โหคือแบบว่ายากมากโอเคนะแต่ก่อนจบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องโค้ชนายและช่อง
มิสเตอร์เอ็ม
ผมไม่พูดด้วยโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย